สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเห็ด นี่เรามาเดินสวน เรามาเจอเห็ดโคน เห็ดโคนงอก นี่ โอ้ย ไม่ได้เอาขากล้องมาเนาะ นี่ นี่นะคะ สามดอก ไหน ตรงนี้สามดอก นี่ตรงนี้มีอีกดอกหนึ่ง กำลังขึ้น นู่นอีก นู่นอีก เห็นไหม นู่นข้างนู่นอีก อุ้ย มีหลายดอกอยู่ เดี๋ยวจะเก็บแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเก็บกันนะคะเพื่อนๆ ยังแข็งๆ อยู่เลย อยู่ในที่เราเลยเนาะ นี่ มันจะเป็นเห็ดโคนเล็ก ขาไม่ต้องเอาหรอกเนาะ เอาไว้ให้เขาเกิดอีก ปีหน้า เพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ มันจะมีดอกเล็กๆ ตรงนู้นก็มีเนาะ ทางนู้นน่ะ ทางนู้นก็มีเนาะ ทางนู้น ดอกเล็กๆ เก็บตรงนี้ก่อนเนาะ ดอกไม่ใหญ่ จะเป็นเห็ดโคนเหล็ก เห็ดโคนเล็ก เห็ดโคนน้อย แต่บ้านเขาเรียกเห็ดโคนน้อยเนาะ ดูดอกนี่ น้อยจริง อุ้ย มดก็เยอะ นะคะ ถอนเอา ถ้าไม่มาเห็นวันนี้สงสัยโรยแล้วแหละ ขาไม่ต้องเอาหรอกเนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปตัดออกเนาะ นี่ เดี๋ยวไปเก็บทางนู้นอีกเนาะ นี่นะคะ ดอกสวย แข็ง ปัก นี่นะเพื่อนๆ เราก็ได้ประมาณนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรายังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวไปเก็บมาอีก นี่นะคะเพื่อนๆ มีอยู่เต็มเลย นี่นะคะเพื่อนๆ ได้ประมาณนี้เนาะ จะเป็นเห็ดโคนเล็ก เห็ดโคนน้อย นี่น้อยๆ นี่ ตูม
อย่างนี้แหละ
นะ ออกจากป่ามาแล้วแหละ ยุงเยอะ นี่นะคะ เอาไปต้มเนาะ
มันจะใหญ่กว่านี่ ไม่ได้ไปแหวกจะนิดเนี่ย เนี่ย ตรงนี้
อันนี้ตูม
มันไม่งอกจักทีเนี่ย
มองแทบจะไม่เห็นเนี่ย มันดำ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ